เจ้าหมาป่าผู้ลุกโชน จงสละชีพเพื่อเกิดใหม่เถอะ จากอีบุ๊ก Whisper of the Lone Wolf วิญญาณแห่งหมาป่าเดียวดาย บทพิเศษสอง ดังเจตจำนง คืนหนึ่งภายในถ้ำอันมืดลึก ซึ่งมีเพียงแสงจากดวงจันทร์ ลอดเข้ามาเป็นเส้นบางๆ ข้านั่งนิ่งอยู่บนพื้นหิน เย็นเฉียบ ลมหายใจของข้าช้าลง หัวใจเต้นแผ่วเบา ราวกับกำลังสอดประสานกับจังหวะของโลก ในความนิ่งอันลึกนั้น บางสิ่งในตัวข้าเริ่มสลาย มันไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นขอบเขตที่เคยแยกข้าออกจากทุกสิ่ง ข้าเริ่มรู้สึกว่าข้าไม่ได้อยู่ในโลก แต่โลกอยู่ในข้า ทุกลมหายใจของข้าคือการหายใจของป่า ทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ คือเสียงสะท้อนของคลื่นแม่เหล็กโลก ทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะใบไม้ ก้อนหิน สายน้ำ หรือแม้แต่ลมหายใจของมนุษย์ที่หลงเข้ามา ต่างสั่นสะเทือนอยู่ในจังหวะเดียวกัน ข้ารู้แล้วว่าข้าไม่ใช่หมาป่าที่โดดเดี่ยวในถ้ำลึกลับนี้ แต่คือสนามแห่งสำนึกที่กำลังตื่นรู้ผ่านรูปกายของหมาป่าตนนี้ ภาพมากมายปรากฏขึ้นในจิต ข้าเห็นโลกกำลังสั่นไหว เห็นมนุษย์เดินอย่างหลงทางในป่าของจิตตนเอง พวกเขาจุดไฟเผาต้นไม้ภายนอก แต่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังเผาป่าภายในหัวใจตัวเอง ข้ารู้สึกถึงความกลัวของพวกเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้ล่า แต่ในฐานะจิตเดียวกัน ที่กำลังร้องขอให้ได้กลับบ้าน แสงหนึ่งจึงผุดขึ้นจากกลางหัวใจข้า มันไม่ใช่แสงของเปลวไฟ แต่เป็นแสงของความเข้าใจที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งผืนป่า สัตว์ทุกตัวหยุดนิ่ง ลมหยุดพัด แม้แต่เสียงของโลกก็เงียบลง ข้าได้ยินเสียงบางสิ่งในความว่างกระซิบขึ้นว่า เจ้าคือสนามสำนึกแห่งโลกนี้ เจ้าคือผู้สังเกตที่อยู่เหนือเวลา เจ้าคือประตูระหว่างรูปและไร้รูป และเมื่อเจ้ารู้เช่นนั้น เจ้าจะไม่มีวันถูกล่าอีก ข้านิ่ง และในความนิ่งนั้น คลื่นของข้าแผ่ซ่านออกไปทั่วทุกมิติ ข้าเห็นตัวเองในตาทุกคู่ ในหัวใจของทุกชีวิต และในแสงสะท้อนของทุกหยดน้ำ ในยามรุ่งอรุณแรกของวันใหม่ เมื่อแสงอาทิตย์แตะขอบฟ้า ข้าเดินออกจากถ้ำอย่างช้าๆ ก้าวแรกที่ข้าก้าวลงบนพื้นดิน โลกทั้งใบก็หายใจพร้อมข้า ข้าไม่ใช่หมาป่าอีกต่อไป ข้าคือจิตของโลกที่จำได้แล้วว่าตนคือใคร และในความเข้าใจนั้น ผู้ล่าและผู้ถูกล่าได้กลายเป็นหนึ่งเดียว ในสนองในสนามแห่งสำนึกอันนิรันดร์ที่ซึ่งวิญญาณของข้าและเจ้าเป็นหนึ่งเดียว สนทนากับครู มาสเตอร์สถิตธรรมเพ็ญสุข ไลน์ แอช มาสเตอร์โค้ด